กหนองนาสู่ประชาชนโดยรอบในวันนี้ ปัจจุบันอำเภอวัดสิงห์มีศูนย์เรียนรู้โคกหนองผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับที่ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จังหวัดชัยนาทในกิจกรรมวันนี้ และถอดบทเรียนความสำเร็จ การพัฒนาศักยภาพพื้นที่ต้นไม้และพันธุ์ผัก จากแปลงโคกหนองนาสู่ประชาชนโดยรอบระดับจังหวัด เครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดชัยนาท เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอวัดสิงห์ และน้องๆเด็กนักเรียนนะครับ จากโรงเรียนต่างๆในพื้นที่ ให้เกียรติเปิดโครงการขยายผลการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต
นะ ครับก็เรียนท่านนายอำเภอวัดสิงห์นะท่านนายกเทศมนตรีตำบลหนองสู่โคกหนองนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของจังหวัดชัยนาทในวันนี้ ก็จังหวัดชัยนาทได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาสู่การปฏิบัติในพื้นที่อย่างเป็นขั้นเป็นตอนดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขมีอาชีพมีรายได้การขับเคลื่อนการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบเนี่ยนะคือต้องการให้ทุกอำเภอนะมีการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ที่มีต้นแบบที่มีคุณภาพที่นี่ก็มาครั้งนี้ครั้งที่สองนะครั้งแรกมาคืน ไม่เห็นอะไรเลยนะนี่ก็เป็นต้นแบบนะของจังหวัดชัยนาทที่เป็นศูนย์เรียนรู้นะขณะนี้งานของกรมการประโยคประโยคเนี่ย โอ ที โอ พี ชื่อย่อว่า โอ ท
กิจกรรมที่สองก็คือการเอามื้อสามัคคีนะครับ ซึ่งในส่วนของจังหวัดชัยนาทเราเนี่ยที่เราเวียนมาบรรจบที่อำเภอวัดสิงห์นะครับ ซึ่งศูนย์แห่งนี้นะครับ เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วกับแดดก็ไม่ร้อนแต่ พี เอ็ม แรงแล้ววันนี้นะชัยนาทเป็นอันดับสองของประเทศนะครับ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์ และนะครับที่มีส่วนร่วมในการ ทำกิจกรรมโคกหนองนามาโดยตลอดสามัคคีในหมู่คณะมีการสร้างเครือข่ายนะครับ อันดับที่สามก็คือเพื่อสร้างเศรษฐกิจฐานรากของเรานะครับ ให้มีความมั่นคงนะครับ และก็ยั่งยืนตลอดไปนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้นำเรียนทุกท่าน
เล่าให้ฟังสั้นๆของ story ที่นี่แล้วก็ที่มาในวันนี้มาจากที่ไหนบ้างครับเชิญครับ
แต่ก่อนนี้นะครับผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ตอนเรียนจบทำอยู่ที่ปตทสำนักงานใหญ่นะครับ แล้วก็ ออกไปทำกองทุนการออมแห่งชาตินะครับเนี่ยครับมีสามสาวด้วยกันนะครับ มีคุณแม่ แล้วก็คุณป้าอีกสองท่านไม่ได้แต่งงานนะครับ ก็เลยกลับมาคุณแม่
รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะเรียนเชิญเครือข่ายนะคะทุกอำเภอ
อืม อ่ะมา
วิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารและขนมไทยจากบ้านท่าจันทร์นะคะผักสลัดปลอดสารพิษนะคะจาก
อ้าว อ้าว ไปไหนต่อ ที่ของเองตรงไหนเนี่ยแนว
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดท่านจะปลูกต้นไทรใบสักนะครับ แล้วก็เชิญหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
นะทิศตะวันออกตรงไหนทิศตะวันออกอ่ะ
ปลูก ต้นไม้ที่อยู่แนวด้านบนนี้จะเป็นแนวต้น
ต้องหันหน้าทางนี้เอา
เชิญเชิญเชิญปลูกต้นไม้ได้เลยครับ รอบรอบขอบสระเลยครับ จะมีต้นไม้แล้วก็มีฟางนะครับ
อ้าว
มีดินวางอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านครับ
ไปเอามาถ่ายรูปเอา เหมือนทหารนั่นแหละ ถ่ายรูปก่อน
ทุกกลุ่มจะมีต้นไม้ไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาอ๋อยเก็บภาพหน่อยเดี๋ยวท่านรดน้ำเลย
นี่ต้นสะเดาใช่ไหมเนี่ย
ค่ะทางด้านฝั่งต้นปาล์มนะคะยังยังไม่มียังไม่มี ยังไม่มีคนปลูกนะคะ
ทำเป็น
ไปไม่ทันเลยผม
หนึ่งสองสามเฮ้
วัสดุที่เหลือใช้จากการเกษตรนะครับมา เอามาลงเพื่อมี พวกด้วงพวกแมลงมาอาศัยได้ไวครับ ครับ ปลากินพืชก็คือ ฟางที่ย่อยสลายนะครับก็คือจะเป็นอาหารของปลากินพืชได้อีกทีหนึ่งครับ
เลนกินกลางน้ำกินหัวน้ำเนี่ยให้เขารู้ว่าเออ
ใช่ใช่ครับเพราะว่า
สามอย่าง
ปลากินเลนก็คือ สิ่งที่
หรือเป็นขี้วัวขี้ควายได้หมดนะครับ
ครับได้ได้ได้ทุกอย่างครับขี้หมูก็ได้ครับ เพื่อให้เกิดแพงครับ
อันนี้
ก็คือโรยให้เปียกเลยครับลดให้เปียกเลยเพื่อความชื้นครับ แล้วก็ฟางจะได้ย่อยสลายไวแล้วก็จะ
ถือพอดีมือถือตกอีกเครื่องมือถือตก
อยากได้เครื่องใหม่
อยากได้เครื่องใหม่ขายปลาก่อนซื้อมือถือ
เดี๋ยวแล้วก็ใส่รองเท้า
อ้าวขอยัง
จริงๆถ้าให้ดีต้องมีรั้วครับครับเพื่อไม่ให้กระจายออก
โคกหนองนาของเราก็เอามาปรับใช้เหมือนกันนะครับคือ ในส่วนของไหลเร็วเกินไปนะครับก่อนถึงหน้าฝายเนี่ยเราจะมีขุด หลุมขนมครกตรงนี้จะเป็นที่ดักตะกอน นะครับหน้าแล้งเราก็สามารถที่จะใช้ตะกอนพอน้ำมา เยอะๆนะครับน้ำก็จะค่อยๆเอ่อขึ้นไปโดยที่ไม่ไหลแรงนะครับ
เป้าก่อนเป้ามา
หลักการของฝายชะลอน้ำ
เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บกวาดใบไม้หรือหญ้าที่เราตัดแล้วนะครับไปลองของการย่อยสลายฟางนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มทำนาข้าวเนี่ยครับเราสามารถเข้าไปเลยเขาจะช่วยย่อยสลายกกของฟางแล้วก็ย่อยสลายตัวของ
แปลงข้าวไม่โต แต่
อือฮึ จะมีกระหล่ำมีนั่นนี่นู่น
เอ้เองไปดูเขาเคยดูเขาขยายไหม ก็มีเห็ดกี่ชนิดอ่ะ
อ่าตอนนี้เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานกับเห็ดนางรมครับ ก็มีขายที่เวลางานประชุมหรือการออกบูธต่างๆครับแต่ว่าหลักๆเลยตลาดไทยรับได้วันละหนึ่งร้อยกิโล
ลง แล้วเรา
ที่ที่ผมดิวไว้นะครับ
ของเราอ่ะของเรา
ของเรากระหล่ำ
เออ
กระหล่ำดอก กระหล่ำดอกบรอกโคลี่ครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์เกษตรแสงที่ผมทำเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับขายตรงนี้ครับ
กิโลกว่าเลยเหรอ
ใช่ก็ติดแพ็กเกจแบบนี้แล้วก็
เออ
เอาไปใช้ว่าต้องถ้าไปใช้ในแปลงนาข้าวไปใช้ในสระน้ำไปใช้ในพืชผลทางการเกษตรผักอะไรเงี้ยครับจะมีความต่างต้องใช้มากน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไข่ไก่อารมณ์ดีๆนะครับ
ไม่ได้ดีธรรมดานะคะพี่ค่ะ
อ่ะ สี่ลูกถุงละสี่ลูก
ค่ะ
อุดหนุน
เท่าไหร่ดีคะ โลละหกสิบบาทเท่ากันค่ะหวานค่ะชิมได้ค่ะพี่ชิมได้นะคะ
อุดหนุนอุดหนุน ไม่เป็นไร เอาลูกเล็กๆเหรอ
มะละกอเนี่ยครับแกส่ง The Walk ด้วยนะครับ
ยังไงเหรอ
ใช่ แกส่งใช่
ใช่วันนี้เอามาออกร้านที่นี่ค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ ลองก่อนค่ะพี่ลอง
ได้
ยังมีฝั่งนี้อยู่ครับ
ผมก็ไปให้ก็หมดเลย
ไอ้อะไรหวานก็ได้กระชายไง นะ
เมาเมา
ไอ้เป้ครับ
มันหวานเมา
เมาค่ะ
เออเหมือนไอ้สามเท่าอ่ะ
เพราะว่าดีกรีดีกรีมากกว่าเบียร์ค่ะ
อ่า
หนูปลูกค่ะ
ฮะ
อันนี้กระชายดำ
อ่ะกระชายดำเลยกระชายดำตกท้าย
กลมกล่อม
ได้โอเค
ซื้อไปทานได้เลยนะครับ
กระชายดำเหรอ
กระชายดำ ถ้าอร่อยซื้อไปทานได้เลยครับ
ไปเป็นลังๆเลย
อ่าเอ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 าเนื้อต่อนี่
ไม่ได้ไปเป็นขวดไปเป็นลัง อ่าผิวไผ่
อันนี้จะเป็นลายของ
ต้นไผ่อะไรเนี่ย
ไผ่เอ่อสีสุกครับ
สีสุกปลูกกี่ปีถึง ไม่เอา ไม่เอาไม่ต้องไม่ต้องเอา
หนุนพื้นที่แล้วมาทีเดี๋ยวขายไม่ได้